ความไม่พอดี ฝนหยุดตก ได้หนึ่งอาทิตย์ หน้าดินก็แห้ง ก็ต้องมารดน้ำ ต้นฝรั่ง เจ็ดแปดเดือน บุกแมงลักไว้เพื่อได้อาศัยน้ำแบบพึ่งพา จะรอดหรือจะร่วงก็บ่รู้นี่ รดวันเว้นวัน กำลังใหญ่ น้ำไหลส่ำนี้แหละ ต้นบักสีดาเจ็ดสิบต้น <laughs> ยามใดมันสิแล้ว ก็รดอยู่จั่งซี้แหละ ทำไป สวนน้อยๆหลังบ้าน เสร็จตอนไหนก็ตอนนั้นแหละ รดวันเว้นวัน ต้นนี้ก็โตแล้ว ก็ขอเด็ดนะ เพราะว่ามันเพิ่งปลูกตอนวันแม่นี่เอง ขอเด็ดออกนะคะ ขอให้โตเร็วๆนะคะ เลี้ยงลำต้นไปก่อน หงเอ้ย หงวันแม่ ปลูกวันแม่จะต้องเอาหน่วยเอาลูกบ่ได้อะ ให้เลี้ยงลำต้นซะก่อน นะจ๊ะ คนสวย